แฟนๆก็ยังอยากให้เล่นคู่กันเหมือนเดิมเรื่องที่สี่เราก็เลยยังต้องเล่นด้วยกันอยู่ค่ะ
จริงก็ต้องขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนที่ชอบแล้วก็ชื่นชมทุกๆคนเวลาได้ดู
อืม
นะครับหนึ่งจะมีความสุขสองจะมีข้อคิดจากละครเรื่องนี้ด้วยผมว่ามันเป็นเรื่องในสังคมจริงๆนะครับการต่อสู้มันเกิดขึ้นจริงในสังคมนะครับความเหลื่อมล้ำมันก็เกิดขึ้นจริงในสังคมคิดฮอดเด้อ
ใช่
ละครก็เร็วๆนี้น่าจะได้ชมกันนะครับทางช่องวันนะครับ31
ค่ะ
เมษายนน่าจะออนเป็นตอนแรก
ก็ตอนนี้ถ้ายังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะตอนนี้ยังเป็นตารางเดิมอยู่
ครับผม
<laughs> การ on air ว่าประมาณเมษาคิดว่าน่าจะเมษาคงไม่เกินนี้แล้วค่ะ
ชื่อเรื่องอะไรนะครับ
ชื่อเรื่องดั่งธรณีค่ะ
ตอนนี้คือเป็นไงบ้างคะถ่ายทำเข้มข้นขนาด
โอ้โห
โอ้ก็ไปได้ประมาณค่ะสิบตอนแล้วค่ะ 10ตอนหมายถึงว่าปิดได้แล้วค่ะ
หนักมากครับ ครับผม
ใช่
จะกลับมา ทวงเรตติ้งอีกครั้งหนึ่งสำหรับคู่เรา
ทวงเรตติ้ง
อ่า
ไม่หรอกครับพวกเราอยากฝากให้ทุกคนได้มีความสุขกับละครเรื่องนี้
<laughs> ค่ะ
นะครับคำว่าเรตติ้งก็คงขึ้นอยู่กับแฟนๆละครหรือแฟนเพลงของเราทุกๆคนนะครับก็จริงๆเราสองคนก็หวังแค่ว่าทุกๆคนเวลาได้ดู
เนาะ ใช่ค่ะ อืม
นะครับหนึ่งจะมีความสุขสองจะมีข้อคิดจากละครเรื่องนี้ด้วยนะครับเพราะว่าเรื่องราวนี้ก็ จะ ผมว่ามันเป็นเรื่องในสังคมจริงๆนะครับการต่อสู้มันเกิดขึ้นจริงในสังคมนะครับความเหลื่อมล้ำมันก็เกิดขึ้นจริงในสังคมนะครับเพราะฉะนั้นละครเรื่องนี้มีทั้ง
อืม ใช่ อืม
โอ้โหเยอะมาก
มีทุกอย่างนะคะมีการต่อสู้ชีวิตมีดราม่ามีการทวงความยุติธรรม
นะครับมีดราม่ามีการต่อสู้ มีการโกงทุกอย่าง
มี
ครับผมใช่
กลโกงต่างๆให้เราได้เห็นแต่เพียงแค่ว่าในเรื่องมันจะทำให้แฟนๆละครอ่ะได้เห็นว่าตัวละครเราจะแก้ไขปัญหามันยังไง
ใช่ ดูสนุกมากขึ้น ครับ
จะแบบซ้ายไปถูกขวาไปผิดนะคะแล้วเราที่เราเป็นคนนั่งดูเนี่ยเราจะเลือกด้านไหนทางไหนที่ตัวนักแสดงกำลังแบบทำให้เราได้เห็นสองทางสองด้านมันก็เหมือนเหรียญสองด้านค่ะก็เป็นแง่คิดให้กับหลายๆคนได้ชมไปด้วยได้มีความบันเทิงไปด้วยแล้วก็ได้แง่คิดอะไรต่างๆด้วย
ครับผม
พอเป็นพี่ต่ายพี่ไผ่หลายคนก็แบบว่ากลับมาจิ้นกันอีกครั้งหนึ่งแล้วกระแสจิ้นกลับมาหรือเปล่าอะไรแบบนี้
แฟนๆก็ยังอยากให้เล่นคู่กันเหมือนเดิมเรื่องที่สี่เราก็เลยยังต้องเล่นด้วยกันอยู่ค่ะ
จริงก็ต้องขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนที่ชอบแล้วก็ชื่นชม
ใช่
นะครับเราสองคนแล้วก็
ค่ะ
หวังว่าการได้ดูแล้วก็ได้ชมสิ่งที่เราได้ถ่ายทอดนะครับจะทำให้ทุกคนมีความสุขนะครับพวกเราก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนเช่นกัน
อืม
นะครับแล้วก็หวังว่าละครเรื่องนี้จะมีข้อคิดแต่ว่าแง่ดีๆนะครับให้กับชีวิตของทุกๆคนด้วย
ค่ะ อืม
ใช่เพราะว่ากระแสเรียกร้องขนาดนี้เปลี่ยนคู่ไม่ได้แล้วจริงๆต้องเป็นคู่นี้
ครับผม
คู่นี้เท่านั้น
เท่านั้น
จริงเหรอ
เรียกว่าเป็นคู่ขวัญกันเลย
ครับ อืม
ก็ขอบคุณค่ะจริงๆก็ขอบคุณแฟนๆเนาะที่ยังทำให้ใช่หนึ่งคือให้โอกาสแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็ทำให้เราได้ยังคงได้ทำงานร่วมกันอยู่ก็คือมีงานอีกด้านหนึ่งอีกศาสตร์หนึ่งที่ต่ายรู้สึกว่าเราเคยมีกำแพงมาตลอด
ขอบคุณที่ให้โอกาสนะครับ ครับ เราไม่ถนัดเลยครับ
เราไม่ถนัดแต่เราก็ได้มาเรียนรู้
<laughs> เราไม่ถนัดเลยครับ ครับผม
ค่ะได้ค่อยๆเข้าใจขึ้นไปเรื่อยๆว่าโอ้ศาสตร์การเป็นนักแสดงมัน ยากมากยากมาก
ยากเนาะ ยากมากครับยากมาก
การเรียนรู้ในครั้งนี้เวลามี partner เป็นพี่ไผ่เองด้วยพี่ต่ายเป็นยังไงบ้าง
จริงๆพอเรื่องที่สามที่สี่มามันก็ทำให้เราทำงานด้วยกันได้
ยิ่งลำบากใจมากขึ้น
ง่าย <laughs> จริงเหรอลำบากเหรอ
ลำบากใจ
ไม่อันนี้ไม่รู้นะมุมฝั่งนี้ไม่รู้แต่ว่าในมุมของต่ายคืออาจจะแบบเล่นเล่นมาด้วยกันอาจจะ
ลำบากใจมากขึ้นแล้วแบบว่า
แต่ละเรื่องมันก็จะคนละทาง
อืม
ครับ
ใช่ไหมคะหมายถึง character ของอีกฝั่งหนึ่งจะคนละทางก็ตามแต่ว่ามันได้เจอกันที่กองบ่อยๆแล้วก็อ่านเราก็รู้สึกว่าเออวางใจได้ต่อให้มันเปลี่ยน
อ่า
character นิดหน่อยนะคะว่าเขาจะมาแบบไหน
อืม
เราก็รู้สึกว่าโอเคเราสบายใจไม่เกรง
อย่างน้อยก็มีเพื่อนคุยในกอง
<laughs> ใช่
ที่ไม่เก่งเนี่ยผมนี่เก่งนี่
ยังไงยังไงพี่ไผ่
จริงๆแล้วเราบอกเลยว่าเราไม่ได้ถนัดการแสดง
ทำไมเก่ง อืม
นะครับเราก็สำคัญคือผมกับพี่ต่ายเนี่ยสนิทกัน
อืม
อืม
นะครับคุยกันเป็นปกติทั่วไปแต่บางซีนหรือบางฉากเนี่ยมันจะเป็นซีนที่เราต้องจีบกัน
อ่า
ต้องคุยกันในอีกแบบหนึ่งซึ่งปกติคือ
อ่า
มันก็จะหัวเราะ
ปกติมันไม่ได้ว่า
มัน <laughs> ไม่ได้เป็นแบบนั้น
คุยกันเรื่องงานเป็นไงสบายดีไหมอย่างนี้มากกว่า
ใช่ใช่ครับ ใช่ ใช่อยู่ดีๆจีบเฉยเลยอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆเราก็ จริงๆเราเล่นคู่กันบ่อยมากยังไม่ชินอีกเหรอพี่ไผ่
นะครับ ผมว่าการแสดงนี่เข้าถึงยาก
ไม่ชิน
เออ
นะครับจริงๆคนที่เป็นนักแสดงจริงๆเป็นมืออาชีพจริงๆอ่ะเขาหนึ่งสองสามเขาตัดได้แต่เรานี่คือแบบหนึ่งสองสามเฮ้ย ผมต้องถามพี่ตั้มหรือถามนักแสดงถามจะถามทุกๆคนว่า
ต้องยังไงต้องขนาดไหน
พี่ ก่อนหน้าเนี้ยมันคืออะไร
เออ
อืมอืม
เราเป็นอะไรมา
เออเออเออ
อ่
ฉากก่อนหน้านี้มัน
เรื่องราว
า
คืออะไร
เป็นยังไง
แล้วอันเนี้ยเขาจะเอาอะไร
อ่า
เขารู้สึกยังไง
ใช่ใช่ใช่เขารู้สึกยังไงเราก็ยังตีโจทย์ไม่แตกจนถึงวันนั้นถึงวันนี้ผมก็ยังรู้สึกว่ามันยากนะ
ปฏิปต่อยาก
มันยากมันยากครับแล้วก็นักแสดงแต่ละคนที่เขาเป็นมืออาชีพเราก็ถามเขาเขาบอกว่าทำไงก็ตัดทุกสิ่งอย่าง เราก็เหมือนเดิม
<laughs> พยายามแล้ว
<laughs> ตัดยากอยู่เหมือนเดิม อย่างพี่กัปตันอย่างพี่นิวเงี้ยเนาะเห็นหนึ่งสองสาม action โอ้โห
<laughs> เนาะ ใช่
มันธรรมชาติมันดูแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่เรื่องสมมุติมันเป็นเรื่องจริงนะ
อย่างพี่
ครับแต่พอเราเล่นเสร็จปุ๊บโอ้โหเอาละ อาคาร์ดเริ่มใหม่
อย่างพี่ต่ายเป็นไหมพี่แบบ ยังไม่ค่อยชินหรือว่าแบบ
ไม่ชินค่ะไม่ชินอย่างเรื่องอย่างกับไผ่เนี่ยพี่ตั้มก็บอก
อืม
เรื่องเนี้ยถ้าไผ่มาเล่นเนี่ยอาจจะแบบมีกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กมีหยอดตลอดหมายถึงว่า
อืม
character ของเขาใช่ไหมคะ พี่ตั้มบอกว่ามุมเนี้ยจะไม่ยากแต่มุมที่เล่นกับคุณนิววงศกรเนี่ยมันจะเป็น
ฮะ
ปื้มโอ้เป็นเจ้าชายในความฝันเป็นมันเขาบอกว่ามันจะยากแต่มันยากจริงเพราะว่าเราร่วมงานกับนักแสดงท่านอื่นๆเนี่ยเป็นครั้งแรก
ฮะ ฮะ
อย่างพี่กัปตันอย่างเงี้ยเราเจอเป็นครั้งแรกว่าเราก็ติดตามผลงานว่าโอ้เล่นธรรมชาติมาก
อืม
เหมือนแบบ
เก่งมาก
เก่งมากยอมรับคือมันมาธรรมชาติอ่ะ
action ปุ๊บคือเราโอ้
อ๋อของเราพยายามธรรมชาติแล้วแต่ว่า dialogue หรือการท่องบทอะไรมันยังเป็นท่อง
อ่าอ่าอ่า
อยู่อย่างเงี้ยค่ะ
แต่เวลาเขาพูดแบบพี่เขาพูดแบบเป๊ะแล้วนะ
แล้ว เนาะ
ใช่ครับมันเหมือนพูดจริงๆอะครับ
ใช่เหมือนสนทนากันจริง
แต่มันก็เป็นประสบการณ์นะผมว่าเห็นเขาเล่นเสร็จปุ๊บพี่ๆเขาเล่นแบบเก่งกันทุกคนอะเราก็รู้สึกว่า
ๆอืม
มันก็จะส่งอารมณ์ตามสิ่งเหล่านั้นไปมันก็ทำให้รู้สึกว่าอิน บางซีนนี่แบบออกไม่ได้ <laughs> โมโหก็โมโหอยู่งั้น
เมื่อกี้ไผ่บอกว่าเขินตอนเข้าฉาก love scene พี่ต่ายเขินไหมอะเวลาแบบต้องเข้าฉาก
เออ
love scene เพราะว่าเราก็แบบไม่ได้คุยเรื่องแบบนี้กัน
บางทีจะจีบเงี้ยก็มองมันก็หัวเราะครับ
อืม
อ่า
ขำก่อนอันดับแรก
มันก็หัวเราะใช่มันก็ใช่ครับก่อนครับ
มาก่อนเลย
ใช่ใช่
มันเกิดอะไรขึ้นทำไมเราอ่ยู่ๆขำพี่ไผ่
<laughs> ใช
ก็ไม่รู้ครับคือมองปุ๊บสมมติว่าจะพูดจีบเขาอย่างปุ๊บก็อันนี้พี่ต่าย
อ่า
พี่ตายนะ
ไงคือแบบใช่ใช่เราก็พูดเล่นกันอะไร
อ่า
เออ
ธรรมดาแต่การจีบกันมันต้องมัน
อ่า
อ๋อ
ใช่ไหมล่ะใช่ไหมผู้หญิงที่เราชอบใช่ไหมล่ะ
หนุ่มสาว
คือมันไม่ใช่อ่ะใน
ดีๆให้มาจีบอ่ะ
มันไม่ได้อยู่ดีก็จีบกันเฉยๆอย่างเงี้ย
<laughs> เออ
เสียงต้องคุ้มลงอย่างนี้ใช่ไหม
คิดฮอดเด้อ
เออ
เออ
พี่ต่ายก็คือหลุดเลย
เว้ยแต่ของต่ายในเรื่องเนี้ยมันจะต่างจากสามเรื่องที่ผ่านมาอันเนี้ยมันจะเป็น
อืม
feel แบบ มันไม่เชิงรำคาญมันแบบโอ๊ยหยอดอยู่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
เออ
โอ๊ยไปไกลๆอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็น feel อย่างเงี้ย
จนเราไม่กล้ามองตาแล้วเราต้องมองแบบ
เออ
ตะคางจมูกอะไรเงี้ย
ก็ขำเพิ่มอีก
ถ้ามองตาปุ๊บมันจะขำนะแล้วมันจะหลุด
แล้ว เวลาหลุดแล้วเรียกกลับมายังไงอะพี่
เออ
แล้วเอาใหม่ครับคัดแล้วเอาใหม่เลย
อ๋อจบไปเลย
เอาไหม
ใช่ใช่ใช่ครับแต่บางทีมันก็เก็บได้แต่บางทีมันก็เก็บไม่ได้มันก็ส่วนมากจะก็เหมือนที่เราถ่ายเมื่อกี้
เปลี่ยนเลย อืม
ปุ๊บเมาอีสาน เมาอีสานแล้วสำเนียง
เอาไม่เหมือนกัน
แต่ละหมู่บ้านบ่คือกันนะครับห่วม
อ่า
อ่า
ร่วม
รวมรวม
ผู้นึงออกห่วมผู้นึงออกร่วมปุ๊บมันก็
เออ
ก็หลายเทคเลย
มันไหลเลยใช่ครับขนาดพูดอีสานนะ
ฮะ
อืม
ครับใช่เงี้ยแหละครับมันก็จะออกมาอย่างเงี้ยแหละใช่
จริงๆมีฉากคุกกิ๊กเยอะไหมฮะในเรื่อง
เยอะเหมือนกันนะ
เยอะค่ะเรื่องนี้เยอะ
คือทะเลาะกันมาดีๆแล้วฝ่ายชายก็แบบ
อ่า
กุ๊กกิ๊กเฉยเลย
อย่าลืมดูแลหัวใจคอยเด้ออย่าง
เ
เออ
เงี้ยฮะได้แบบ
เออมันทำให้เราเปลี่ยนอารมณ์ไม่ทันด้วยมาพี่ไผ่
อออยู่ดี
ใช่ใช่ก็
แต่ในฐานะแสดงเองก็พร้อมเต็มที่เพื่อให้งานมันออกมาดี
โอ้โหไม่
ๆแต่ส่วนมากเท่าที่
รู้จะพร้อมไม่พร้อมนะครับแต่เหนื่อยครับ
แต่นักแสดงทุกคนอ่ะคือสปิริตเยอะมากทุกคนก็จะทำกันบ้านมากันเป็นอย่างดีมาถึงเนี่ย จริงๆก็
พวกพี่เขาเก่งอะ
เก่งหมายถึงว่าคือเก่งเป็นทุนเดิมแล้วก็ทำกันบ้านมาอย่างดีแล้วก็พอมาถึงปุ๊บเนี่ยก็จะมุมใครมุมมันแต่เขาก็จะให้ทานข้าวเช้าหรือเที่ยงเนี่ยเขาก็จะให้ทานรวมกันเพื่อละลายพฤติกรรมเพื่อ
เก่งมากเก่งมาก ใช่
อืม
ให้นักแสดงอ่ะได้อยู่ร่วมกันสนิทกันอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพอถึงเวลาทำงานปุ๊บเนี่ยทุกคนจะมีมุมของตัวเอง ก็จะอ่านบททบทวนบทซึ่งก็นั่นแหละทุกคนคือไม่ได้ทิ้งช่วงให้ตัวเองต้องแบบนี้เลยทุกคนขยันมาก
อืม
เรื่องนี้ปิดกล้องรับต่อเลยไหมคะ
อุ้ย
เออ
อ่า
<laughs> เว้นก่อนเนาะ
เอาก่อนกัน
เว้นเว้น
มาตรงกับช่วงคอนเสิร์ตพอดีครับ
อืม
อ่า
ช่วงคอนเสิร์ตพอดีก็ผมว่าในช่วงถ่ายละครจบก็น่าจะเป็นการเตรียมอัลบั้มใหม่แล้ว
ฮะ
ครับผมก็เป็นหน้าฝนพอดีเนาะ
ใช่ใช่ ค่ะ
ก็คือจะลุยงานเพลงหลังจากนี้ยาวๆไปอย่างเงี้ยนะครับ
ก็งานเพลงอัลบั้มด้วยแล้วก็จะมีการทำโชว์ใหม่
ช่วงนี้ก็อัลบั้มด้วย โชว์ด้วย
โชว์ใหม่ที่จะไปเปิดฤดูกาลตุลาคมที่จะถึง
ครับใช่
อ่างานคู่เหรอฮะ
นี้ ค่ะ งานคู
งานคู่มีติดต่อมานะครับแต่ว่าส่วนมากเวลาไม่ตรงกัน
่
อืม
ใช่ต้องยอมรับว่าหนึ่งพี่ต่ายก็งานเยอะอยู่แล้วนะครับยิ่งเรามีละครเข้ามาผสมด้วยอย่างเงี้ยนะครับบางทีงานมันไม่ตรงกันถ้าไปร่วมงานก็จะมีโอกาสได้ไปเจอที่งานบ้าง
น้อยมากหมายถึงว่าจ้างไปแล้วแบบงานวันเดียวกันแล้วเวทีเดียวกันน้อยมาก
น้อยมาก ใช่คิวไม่ได้
อืม
ครับผมใช่ครับ
ปีนี้น่าจะผ่านไปแล้วงานหนึ่งที่โคราช
หรอ
ที่โคราช
คือนับงานได้เลยเหรอพี่
ใช่ค่ะ นับได้เลยค่ะมันคิวมันค่อนข้างจะตรงกันยาก
ชัยภูมิชัยภูมิ
เฮ้ยชัยภูมิเหรอ
ชัยภูมิ
ชัยภูมิโคราชบ่แม่นบ่
นะ ชัยภูมิ
เอา
ไม่ใช่ปีนี้ไงปีนี้ที่ผ่านมาเนี่ย
นะชัยภูมิ
อ๋อปีนี้
ไม่ใช่ชัยภูมิโคราช
อ๋อเดือนนี้เพิ่งได้ร่วมงานกันหนึ่งครั้ง อย่างนี้
ใช่ว่าชัยภูมิหรือโคราช
เริ่มสับสนแล้วจำไม่ได้
เพราะนั้นก็จะมีพี่มนแคนเนาะมีพี่ต่ายมี
อ่า
มนแคน
ผมใช่ครับ
ก็ขอบคุณแฟนๆนะคะของไผ่ตายทุกคนเลยนะคะที่จะทุกความรู้สึกเลยอยากให้เล่นละครด้วยกันอยากให้ไปงานคู่หรืออะไรต่างๆมากมายที่ทุกคนก็เชียร์เรามาตลอดนะคะก็ขอบคุณที่วันนี้ก็ยังทำให้เราได้มีโอกาสทำงานร่วมกันนะคะซึ่งมันเป็นอะไรที่ดีมากเนาะถ้าไม่มีกลุ่มแฟนๆเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ มาด้านศาสตร์การแสดงเลยก็เป็นได้
โมมีเลยครับ
ใช่ใช่
โมมีข้อมูลเรื่องนี้เลย
ค่ะ
ทำเพื่อแฟนๆเหมือนกัน
ขอบคุณนะครับขอบคุณที่ให้โอกาสเรานะครับแล้วก็ขอบคุณที่ให้กำลังใจเรา
<laughs> ค่ะ
นะครับขอบคุณที่
ใช่
ให้งานให้เราได้มีโอกาสได้มาทำงานอีกแบบหนึ่งที่เราไม่เคยทำ นะครับหวังว่าสิ่งที่เราทำนะครับจะตอบโจทย์กลับมาให้กับแฟนได้มีความสุข
อืม
นะครับพวกเราขอบคุณที่ทุกคนมีความสุขแล้วก็พวกเราก็จะทำงานแบบนี้เพื่อแฟนๆที่รักเราตลอดไป นะครับก็หวังว่าละครเรื่องนี้ดั่งธรณีนะครับจะสร้างความสุขให้กับทุกๆคนนะครับฝากไว้ด้วยนะครับเมษายนนี้นะครับ
ค่ะ ฝากไว้ด้วยจ้า
on air นะครับผม
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะคะ